สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Moonlight Blade Mobile นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิด Open Beta บนสโตร์จีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่รอมานานพอสมควรนะครับสำหรับเกมนี้ก็สามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ แต่ว่าจะต้องใช้ ID ของ WeChat หรือไม่ก็ QQ เท่านั้น ถ้าไม่มี 2 อันนี้ยังเข้าเล่นตัวเกมนี้ไม่ได้นะครับ ก็สำหรับเกมนี้จะเป็นแนว MMO แบบ Open World ที่ภาพค่อนข้างสวยมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นเกมตัวท็อปของทาง Tencent อีกเกมหนึ่งเลยนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยแล้วกันนะครับ กดเข้าไปฮะ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกเยอะนะ ก็ลองเลือกดูกันนะครับผม ลิงก์โหลดผมก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นตัวละครที่ผมได้ทำการเลือกไว้นะครับ แล้วก็ลองเล่นไปนิดหน่อยนะครับ ภาพอาจจะแบบดูอ้วนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเล่นอยู่บน iPad นะครับ ก็มันจะขยายภาพออกมาอีกนิดนึงนะฮะ อ่ะโอเค ทีนี้กดบวกเข้ามาครับ นี่ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าการเลือกในส่วนของสายอาชีพนั่นเองนะครับ ดูภาพดิเห็นไหม ภาพโคตรจะสวยนะครับ แล้วก็เล่นอยู่บน iPad เนี่ยแบบค่อนข้างลื่นมากๆนะฮะ โอเคเลยอะ นะครับ ต่อมาในส่วนของสายอาชีพแต่ละสายเนี่ยมันจะมีเพศให้เราเลือกอยู่นะครับ ก็สามารถเลือกเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายได้นะครับ แต่ว่าบางอาชีพเนี่ยมันจะ ล็อกไว้อยู่นะ นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้หญิงเป็นผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีตัวผู้หญิงที่เป็นเด็กอีกนี่ฮะ อันนี้นะ อันนี้จะเป็นแบบว่ากระบี่เนาะนะครับ สายกระบี่ นี่ประมาณนี้นะครับ ต่อมา นี่ อันนี้ถือร่มนะครับผม น่าจะเป็นสายเวทนะครับ ใช้ร่มเป็นอาวุธประมาณนั้น นี่ฮะ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันคืออะไรนะ มันให้เลือกเพศหรือว่าเลือกอะไรก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย มันกดมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม น่าจะล็อกไว้แหละนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ อ่ะ มาครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นแบบ ถือทั้งธนูแล้วก็มีแบบหอกด้วยนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวเด็กนะครับ นี่ต่อมา นี่ครับผม อันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยฮะ นี่ดูดิ ภาพโคตรจะสวย สุดจัดประหลัดบอก อ่ะต่อไปครับ อันนี้เป็นตัวผู้ชายครับผม นี่ นี่ครับ อ่ะอาชีพต่อไปเลย อันนี้จะเป็นแบบว่าถือพัดนะครับผม นี่ผู้ชายครับ นี่แล้วก็เหมือนจะมีแบบเป็นหุ่นยนต์ด้วยนะ ไม่ใช่หุ่นยนต์ดิ หุ่นเชิด หุ่นเชิด นะครับ อ่ะต่อมาตัวผู้หญิงครับผมนี่ นี่ฮะ ประมาณนี้ ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้เด็กผู้หญิงนะครับ เด็กผู้หญิง โอเค นี่ไม่มีเด็กผู้ชายนะ ต่อไปครับ อันนี้แบบว่าเป็นสายขี้เมาหน่อยนะครับ มันน่าจะแบ่งเป็นแบบเป็นพรรคอะนะครับผมประมาณนั้น เป็นสำนักอะ โอเค อันนี้มีหมาเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ นี่ อันนี้จะโตขึ้นมาหน่อย นี่ กินแต่เหล้ากินแต่เหล้านี่หมาจะแย่งกินด้วยนะฮะ นอโอเค ประมาณนี้ครับผมต่อไป ตัวผู้ชายบ้างนะครับ นี่ ชิบโอ้ว้าว โคตรชอบเลยเกมนี้ภาพสวยจริงๆอ่ะสวยมากๆนะครับ ต่อไปครับ นี่ครับผมอันนี้แบบเป็นแบบถือเรียกว่าเป็นฟรุตนะครับผม โอเคนี่ครับ รู้สึกว่าผมจะเลือกเล่นสายนี้ไว้นะครับ มาดูตัวผู้หญิงฮะนี่ครับ นี่ เท่เท่เท่ สวยด้วยนะฮะดูดิ อ๋อ ต่อไปครับตัวผู้หญิงครับ อันนี้เป็นตัวเด็ก นี่ ชึบ ประมาณนี้ประมาณนี้ทีนี้เมื่อเราเลือกตัวละครนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็กดเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะพามาหน้านี้ครับนี่เห็นไหมให้เราทำการแบบว่าปรับแต่งตัวละครได้เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของตัวเกมค่อนข้างที่จะปรับแต่งได้แบบค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ารูปร่างหน้าตาเนาะปรับแต่งเอานะครับ จะเอาหน้าตาประมาณไหนนะครับผม โอ้ยน่ารักจังเลย นี่ อันนี้เป็นตัวเด็กผู้หญิงนะครับ ค่อนข้างน่ารักทีเดียวฮะดูดิ นะหน้าตามีหลายแบบมากนะครับ ทรงผมก็มีหลายแบบเหลือเกิน ดูฮะ นี่ เดี๋ยวผมเอาบนๆดีกว่าฮะ เอานี้ดูครับประมาณนี้นะ อันนี้แต่งให้ดูเฉยๆนะแล้วก็ มาดูด้านตรงนี้ครับ ด้านขวานะครับผมเนี่ยอันนี้ แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งได้อีกนะครับ ว่าจะใส่อะไรเข้าไปนี่เห็นไหมฮะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม ชุด เปลี่ยนชุดได้นะครับ นี่ดูนะ นี่เห็นไหม อ๋ออ๋อนอดูดิฮะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ คือเล่นอยู่บน iPad นะตอนนี้คือภาพสวยมากๆนะครับ สวยกว่าตอนที่ผมอัดให้ดูอีกนะ คือเวลาที่อัดแล้วเนี่ย ภาพมันจะ drop ลงไปนะครับ drop ลงไปนิดหน่อยนะฮะโอเค ประมาณนี้ครับนี่ใส่ชุดนะ ต่อมาครับ อันนี้จะเป็นตรงนี้ มีแบบปรับแบบเป็นเนี่ยฮะท่าทางอะไรต่างๆนะครับผม นี่ ถืออะไรวะเนี่ย อ๋อนอ อ๋อนอมีท่านะฮะน่ารักทีเดียวเชียว นี่ ประมาณนี้ครับผม โอเค ต่อมาครับ อันนี้จะเป็นแบบว่า เนี่ยเปลี่ยนได้นะครับจะเป็นแบบฝนตกหรือว่าอะไรยังไงนะครับผมนี่ฮะประมาณนี้นะครับผม นี่ คร่าวๆคร่าวๆนะครับผมก็เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตั้งชื่อแค่นั้นแหละนะครับผมอีกสองอันด้านล่างตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับเนี่ยอันเนี้ย ผมไม่ได้กดนะยังไม่ได้ลองเลยนะยังไงก็ลองเอาเองแล้วกันนะครับประมาณนี้เดี๋ยวกดออกแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาที่ตัวละครของผมนะครับ โอเคตัวนี้เลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปฝึกใหม่นะครับกดเข้าไป ปึ๊บโอเคเรียบร้อย สุดจริงสุดจริงเกมนี้สุดจริงนะครับ มาแล้วจ้ะ เฮ้ยอันนี้มีรับของรางวัลด้วยกดรับไปนะครับเรียบร้อยนี่ครับเข้ามาแล้ว โอเค โอเคครับมีของรางวัลมาแจกนะครับนี่ฮะอันนี้จะเป็นในส่วนของข้างในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมดูดิภาพโคตรจะสวยนะครับผม ซูมออกมาหน่อยนะครับนี่ฮะคือมันสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับในส่วนของตัวเกมนะครับผม นี่ครับซูมเข้ามาแล้วก็ดูนะดูหน้าตาตัวละครเห็นไหม ประมาณนี้ครับผม นี่ เล่นอยู่บน iPad ลื่นมากนะแต่ว่าก็ถ้าเกิดโทรศัพท์ใครแบบไม่แรงมากเนี่ยก็อาจจะแบบต้องทำใจนิดนึงนะอาจจะกระตุกนะครับแล้วก็เข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับ setting นะครับให้กดเข้ามาตรงนี้นะ ตรงจอตรงนี้นะครับนี่ฮะ กดเข้ามาเลยนะครับผมปึ๊บนี่แล้วก็กดเข้ามาตรงด้านล่างตรงนี้นะครับอันนี้เลยนะกดเข้าไปปึ๊บนี่ฮะ มันจะมีให้เราแบบว่าทำการปรับอยู่นะครับในส่วนของ setting เนี่ยก็อันที่3นะครับนี่อันนี้นะเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้นะครับอันที่2อันที่2นะครับก็สามารถมาเลือกปรับได้เลยนะครับก็ปรับแบบสูงสุดแล้วนะครับเท่าที่มันจะสามารถปรับได้นะครับนะตอนนี้เนี่ยปรับลงมานะครับสูงสุดแล้วนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะ ก็ลองเลือกปรับดูเอาเองแล้วกันนะครับทีนี้ในส่วนของตัวเกมก็จะมี quest นะครับให้เรารับนะครับด้านซ้ายของจอตรงนี้ครับนี่ก็กดรับไปได้เลยกดรับไปครับผมนี่ฮะก็จะไปรับแล้วครับนะตอนนี้ผมได้
请少侠。
ไอ้นี่มาละ ได้ม้ามาขี่แล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเค แผนที่ก็กดขยายดูได้นะครับนี่ฮะ กดติ๊กติ๊กดูได้นะประมาณนั้นนะครับผมแต่ผมยังไม่อยากกดมั่วอะไรมากนะฮะเดี๋ยวมันจะแบบไปมั่วซั่วไปหมดนะครับ
这时，
十，
ดูดิเห็นไหมภาพสวย
那我懂。
那你。
จริงๆ
有啊。
ก็ในส่วนของตัวเกมเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องตลอดนะครับมีแบบว่าให้เราคุยนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะฮะ
只剩下一明明之
ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ โอเคกดเปิดฟึบมันคืออะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกไงก็ต้องมั่วๆไปเดาๆไปนะครับ
这命也。
ตอบคำถามเหรอ โอเคเรียบร้อยตอบแล้วจ้ะ
这命也。
山人。
ตอบอีกเหรอ ฟึบโอเคมีอะไรอีกอ่ะตอบไปก่อนนะตอบไปก่อน ฟึบโอเค เรียบร้อยครับตอบแล้ว <laughs> ไม่รู้ถูกไม่ถูกยังไงเหมือนกันนะ
这些题不需我跟
看没看这里
โอเค
那一
很
เสร็จแล้วฮะไปต่อครับผมทำ quest นะ ในส่วนของการต่อสู้นะตอนนี้เนี่ยจากที่ผมลองเล่นไปนะฮะ
来时关心。
ยังไม่เห็น auto นะครับไม่แน่ใจว่า auto เดี๋ยวมันจะเปิดหรือเปล่านะฮะแล้วก็เมนูต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะแบบปลดล็อกมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม ค่อยๆเล่นไปนะน่าจะปลดล็อกอีกหลายอย่างทีเดียวนะครับ โอเคอันนี้คืออะไรเฮ้ยรับของ เหมือนความสำเร็จนะครับผมมารับของรางวัลจากตรงนี้นะฮะ โอเคเสร็จแล้วไปต่อครับผม คุย quest ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลย
每意外之林荫楼
โอเคกดข้ามไปได้นะครับ quest ต่างๆ ไปแล้วครับผมนี่เรียกม้ามา ฟึบโอเคนี่ครับผม ชึ้งเรียบร้อย
哎呀，今次我可赶上了，
นี่เห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีเนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะนะครับ
老实了，一定。
带走闹事者，
cutscene นี่กระจุยกระจายนะครับสำหรับเกมนี้
速速离开吧。
是是是，属下等
ให้มันปรับมุมกล้องเองนะครับ
这就告退。
婉儿，没什么。婉儿，其实我的没关系，
สามารถกดข้ามเนื้อเรื่องได้นะมันจะมีให้เรากดข้ามอยู่นะครับอุ้ยจูงมือกันไปไหนเนี่ย
一会儿就能见到沈龙首了。少侠很期待与沈龙首见面吗？
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
能与江湖中两位盟主相见，我自然也十分荣幸。唐盟主方才已经见过，沈龙首稍后便能遇到，
ปึ๊บ โอเค ดูบรรยากาศ gameplay คร่าวๆไปก่อนนะครับ
少侠无需着急。
เดี๋ยวจะพาดูเมนูที่
婉儿姑娘说的是。
มันปลดล็อกมานะฮะเล็กน้อย โอเคอันนี้เดินเข้ามาโอ้โห ทำโคตรเนียนเลยดูดิ เรียบร้อยครับเข้ามาแล้ว มันจะมีฉากให้เราต่อสู้อยู่นะเป็นช่วงๆไปนะครับ ตอนนี้ยังวนเวียนอยู่ในตัวเมืองอยู่ โอเคเรียบร้อย
这间雅室，唐盟主跟沈孤好想信。
เกมนี้นี่เล่นยาวๆแน่นอนครับเป็นหนึ่งเกมที่ค่อนข้างที่จะแบบ โอเคมากๆ ทำอะไรเอ่ย อันนี้ ปึ๊บกดกดเหมือนเล่นออดิชั่นเลยว่ะอันเนี้ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ กดไปกดไปตามที่มันให้กด เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย combo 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 โอเคยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะเริ่มเยอะเริ่มเยอะ นี่ฮะมันมีเพลงอยู่นะ โอเค เสร็จยังวะเนี่ย นี่ ให้มันแบบขึ้นโอ้ย ได้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะเนี่ย แต่ก็ได้อยู่ฮะไม่เป็นไร
少侠的音律
เรียบร้อยครับผม
身这个江湖除了刀光剑影，
โอเค ไปต่อ อยากจะให้ดูบรรยากาศการต่อสู้นะครับแต่ว่ามันยังไม่สู้สักที
据说输姑娘的情谊天下一绝，
ไปครับผม
如今
เนี่ย skill ก็เริ่มจะปลดล็อกเรื่อยๆนะครับผมสามารถดูตัวอย่าง
终于能亲耳听见。
skill ได้ด้วยนะ โอเคมา บทถัดไปนะครับ มาแล้วนี่โอ้โหปล่อยโคมปล่อยโคม โอเคขอข้ามเลยแล้วกัน
方才那声音
ไปฮะ
是婉儿。
ปึ๊บ สู้ยังวะ ยังครับยังวนเวียนอยู่ในเมืองอยู่เลย โอเค
这是婉儿的玉坠，她难道遭遇了什么变故？婉儿姑娘，
เรียบร้อย ไปต่อครับผม
少侠，
เหมือนจะมีซองจดหมายอะไรมาด้วยนะเดี๋ยวดูก่อน
树荫姑，少侠，什么都无事。叫我婉儿吧，太客气就见外了。
เนื้อเรื่องโคตรเยอะถ้าอ่านได้นี่จะดีมากเลยนะ นี่เดี๋ยวดูซองจดหมายตรงนี้อ๋อมีของแจก กดรับกดรับนี่กดรับไปฮะ ซึ่งมันคืออะไรบ้างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็รับไปเถอะนะฮะแล้วก็กดลบๆไปหลังจากที่รับเสร็จ โอเค
原来我是一群
是两，
少侠木
可婉儿
少侠心
可靠，我去淼淼看。
ปึ๊บข้ามไปฮะ กดรับไป ของค่อนข้างเยอะเลย <coughs> โอเคออกมาแล้ว เมื่อไหร่จะได้สู้สักทีจ๊ะ
少侠，方才听闻你的朋友被贼人劫持，
มีอีกาด้วยใช่ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่นกอินทรีไม่ใช่อีกา
我特地让我的黑煞来助你。黑煞对贼人的气息十分敏感，有了他的帮助，一定可以追踪到贼人的身影。
โอเค ไปต่อครับผม
原来是阿暖姑娘，
นี่เรียกนกมาครับนกอินทรีตัวใหญ่มาก
多谢了。黑煞，接下来看你的了。
แล้วก็อันนี้คือ ให้เราทำอะไรวะ ตาเหี่ยวตาเหี่ยว โอเคเสร็จแล้วไป เหมือนส่งไปทำอะไรไม่รู้อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราดูเมนูตรงนี้หน่อยละกันนะครับด้าน ขวาของจอนะกดเข้ามาดูเนี่ยมันจะมีเมนูนะครับกดเข้ามาดูตรงนี้ฮะจะเป็นในส่วนของหน้าตัวละครนะแล้วก็จะเห็นว่าเรามีอะไรใส่อยู่บ้างอะไรเงี้ยนะครับก็กดเข้ามาดูได้มาดูความสามารถต่างๆของตัวละครนะครับแล้วก็มีให้เราอัพเอิบอะไรสักอย่างนึงฮะใส่เข้าไปนี่ครับผมประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของหน้า skill เราสามารถกดอัพ skill แบบทีเดียวได้เลยครับกดอันนี้นะ ถ้าเกิดเรามีแต้มอัพอยู่นะครับก็อัพไปเลยเนี่ยมันก็จะอัพให้ทีเดียวเลยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนแบบการใส่ rune ประมาณนั้นนะฮะก็ถ้าเรามีเราก็กดใส่เข้าไปนี่ครับผมเนี่ย กดใส่ไปเลย ใส่ได้แค่นี้นะครับนะตอนนี้มันยังล็อกอยู่เนาะ นะครับมีให้เราใส่อย่างอื่นอีกนะยังไม่หมดแค่นี้นะครับแต่ว่าต้องเล่นไปก่อนนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการแบบว่าอัปเกรดอุปกรณ์นะครับเนี่ยถ้าเรามีของอัปเกรดก็อัปเกรดไปเลยเห็นไหมครับเรียบร้อยประมาณนี้นะชุดเชิ้ตก็อัพได้เหมือนกันนะครับคร่าวๆคร่าวๆนะไปต่อไปต่อ ไปเลยจ้ะ อันนี้เราทำอะไรเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็เข้ามาจัดการกับคนนี้เหรอ คุยหรือเปล่า คือนะตอนนี้ quest บางอันเนี่ยมันจะแบบค่อนข้างงงนิดนึงนะครับว่าให้เราทำอะไร เนี่ยอย่างเงี้ย ใช้เหยี่ยวนะครับในการดูเนี่ยเห็นไหม ต้องลองกดมั่วๆดูนะครับเนี่ยกดดูอย่างเงี้ย เนี่ยเหมือนหายตัวนะครับประมาณนั้น แล้วก็กดฟึบอ๋อเป็นการแบบเข้าโจมตีข้างหลังนะฮะ เรียบร้อยอุ๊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 ย มา เราโจมตีมันข้างหลังแล้วนี่ครับสู้สู้สู้ไปสู้ตาม quest นะฮะ นี่แน่จัดไปฮะ ตูม โอ้โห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 ขนาดละตายยังไม่ตายครับผม นี่แน่นี่แน่ ปึ๊บปึ๊บ กดใช้ skill ไป เมื่อไหร่จะมี auto ไม่แน่ใจว่ามี auto หรือเปล่านะ
那边有个贼人遗落的物品，
โอเคเรียบร้อยครับเสร็จแล้ว
去看看。
quest นี้ ไปต่อ โอเคให้ทำอะไรวะเนี่ยอันนี้ กดครับผม
这似乎
ปึ๊บ
是某种组织的腰牌。
เรียบร้อย
剩下的人赶快到。
ไป ยังวนเวียนอยู่ในเมืองอยู่เลยฮะยังแบบทำนู่นนี่นั่นอยู่ฮะแต่ว่าบอกเลยว่าแผนที่มันค่อนข้างใหญ่นะ ทำนู่นนี่นั่นแบบเยอะมาก
你也来了，
太好了！
นะครับ
怎会如此？
อันนี้มัน warp มา
婉儿
小宝。
我去九四沟。
โอเค ไปครับ อันนี้อยู่ไหนอยู่นอกเมืองแล้วดูนี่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  นี่อันนี้คือบรรยากาศนอกเมืองแล้วนะครับผมเห็นไหมดูดิ โคตรสวยเลยภาพกราฟิกแบบจัดเต็มมากๆนะครับต้นไม้อะไรต่างๆนะครับแล้วก็กราฟิกแบบระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างที่จะแบบ ทำมาโอเคมากๆนะฮะ ดูดิเห็นไหม คือมันแบบโอ้โห สุดจริงนะครับสำหรับเกมนี้นะ ชื่อมีฝาแฝดด้วยเมื่อกี้วิ่งเข้ามาด้านข้างนะครับ คุย quest ไปก่อนนะฮะ
小宝，想。
必须。
ให้ดูบรรยากาศอีกนิดหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมเนาะ ในส่วนของเมนูอื่นๆเนี่ยยังมีอีกเยอะมากนะครับที่มันจะปลดล็อกนะ เดี๋ยวดูอันนี้ กดเข้ามาครับจะเป็นพวกชุดแฟชั่นต่างๆนะครับที่ผมได้ทำการลองใส่ให้ดูไปแล้วล่ะนะครับดูดิเห็นไหมอันนี้ก็จะมีชุดแบบหลากหลายเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะดูดิ โอ้โห สุดเกินพี่สาว ปึ๊บนี่นี่ดูฮะ น้องจ๋าน้องจะสวยไปไหนฮะชุดแต่ละอันชุดเยอะด้วยนะประเด็นน่ะดูดิ นี่ฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับอันนี้คืออะไรวะอ๋อ นี่มีกระต่ายน้อยติดหัว อ๋อผีเสื้อบินวนนี่ อย่างนี้ครับผมแล้วก็ม้า นี่ขี่ม้าเข้าไปนะครับ เท่กว่าเดิมนี่ฮะ อ๋อดอ ประมาณนี้ประมาณนี้เปลี่ยนอานม้าได้นะครับนี่ฮะ คร่าวๆคร่าวๆอันนี้คือลายออตา นะครับ สีในตาประมาณนั้นนะครับ แล้วก็คิ้วตาจมูกปากอะไรเงี้ยนะฮะ นะ ลองเข้ามาปรับเล่นๆดูก่อนนะครับ ก็เนี่ยเมนูมีประมาณนี้ที่ผมเอาให้ดูก่อนนะ นอกนั้นก็ยังมีอีกเยอะนะครับเอ้ยอันนี้สัตว์เลี้ยงเหรอ
你有没有？
เฮ้ย เราจะได้ยัง ไหนดูดิ จะได้หมาไปเลี้ยงใช่ไหมปึ้ง ไหน
他知道怎么做了，快跟上去！
อ๋อ เราต้องตามไป ตามไปครับตามไป
有大宝在，我们只要跟着他就行了。
他
ตามไป ตามไป
能找到婉儿？
放心吧，
ไปไหนเนี่ย
我的大宝一向靠谱，就是吃的多了点儿。
ตามหมาไปครับ
大宝再跑快点儿，那么多饭是白吃的吗？
quest ตามหมา
哎，走，
ปึ๊บ ไปไหนเอ่ย
我们继续跟着他。
ฮัลโหล ต้องจับหรือเปล่าวะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อย
大宝说：“
เสร็จแล้ว
先看看是。
好嘞。”
นี่หมาน่ารักด้วย ฟึบ
这里似乎有块腰牌。
โอเคเก็บอะไรสักอย่าง เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้หมาหรือยัง
这腰牌上画
青狼，
勤劳江湖上大宝，
果然是。
ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วได้ยังวะ
大宝干得不错，
ไหนวะเนี่ย
再继续加把劲儿，快看看大宝发现了什么。
<laughs> นี่ครับ หมาวิ่งมาตรงนี้ วิ่ง โอเค คุย quest ก่อนครับ
此处
按脚印，哎，
到底听
我敢肯定是东境，
ข้าจะมอบหมายให้กับเจ้า โอเคไหม
这就对。少侠，
โอเค
小宝，
เรียบร้อย
是团子和柳姑娘也追查过来了。
ไหนยังไม่เสร็จ
我们查到线索，他们
<laughs>
什么水？
แต่คิดว่าน่าจะได้หมาแหละ เอ้ย นี่ไง auto ใช่ไหม เนี่ย ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ชัดเจน มาแล้ว มาแล้ว เจอแล้วครับ auto มันเพิ่งมาตอนเลเวล 20 นะครับผม
在天刀的江湖之中，
โอเค
会遇到各种。
อันนี้จะให้เราสู้ใช่ไหม
什么人？
มาครับฝนตกด้วยนะตอนนี้
果然没追错地方。
你们是辽邦人。
กด auto เลยแล้วกัน นี่จัดไปเพื่อน นี่ครับ
我们是不是辽邦人？
สู้แล้วเรียบร้อยฮะ อันนี้คือ auto นะ
你去问阎王爷吧。
นี่
继续杀，
นี่
收拾不了他们，回去就拿你们喂狼。
เราก็นั่งดูเฉยๆครับนะตอนนี้
是。
เพราะว่าเปิด auto แล้วนะฮะ นึกว่าจะไม่มี auto โถ เรียบร้อย
算你们有点本事，
ไปตรงนู้นครับผม นี่สู้กับบอส
来和我过两招。
จัดไป โอ้โห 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 หลบดิเพื่อน หลบ ไม่หลบด้วยโดนไป800 โอ้โห 400 เฮ้ย หนัก เอาการเหมือนกันนะเนี่ย แต่ดีที่มีเพื่อนมาช่วยนะ มาช่วยลุมไว้อยู่ <coughs> เพื่อ โอ้ 200 200 รัวๆครับ รัวๆ แล้วมันไม่ใส่ใครนะ มันจัดการผมคนเดียวด้วย ไม่เป็นไร เรามีฮิวอยู่ เรียบร้อยฮะสู้เสร็จ
这里可真热闹啊！
นี่ โอเค
唐盟主。
天风盟盟主，
เข้าไปคุย มันยังพูดอยู่ครับแล้วก็วิ่งหนีไป
众人先撤，通知各部小心。有趣。
我追去看看。
ยังไงต่อวะ เสร็จแล้ว อ๋อ โอเค แล้วก็วิ่งไปส่ง quest เหมือนเดิมครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้หมาเมื่อไหร่นะ ก็เอาเป็นว่าเอาบรรยากาศตัวเกมให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าจะค่อนข้างนานและเล่นเกมนี้นะครับผม 20 นาทีแล้วเนี่ย
唐师兄，
นะฮะ
别慌，我知
ก็ไว้เดี๋ยว
孔雀呢？
念
เล่นไปเรื่อยนะครับ
跟我来。
เดี๋ยวเอาบรรยากาศเพิ่มเติมมาให้ดูนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่สนใจอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า ในส่วนของตัวเกมเนี่ยจะต้องทำการใช้ ID ของ WeChat หรือไม่ก็ QQ เท่านั้นในการเล่นนะครับ ดังนั้นก็ถ้าเกิดใครไม่มีก็ต้องลองไปหาสมัครดู
交出孔雀。
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสมัครยากนิดนึงนะครับผม ยังไงก็ มีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามได้ใต้คลิปเลยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวขอไปลองเล่นอีกหน่อยละกันนะครับผมนะรู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะจ๊ะไปแล้วจ้ะสวัสดีทุกคนครับ